ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดเผยว่า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ลงนามความร่วมมือกับ แซด พี Therapeutics หน่วยธุรกิจภายใต้บริษัทซิลิกฟาร์มาในการจัดหาและกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า โมเดอร์นา แปด ล้านโดส สำหรับการใช้เป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นให้กับประชาชนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้มีแผนที่จะจัดสรรและกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า โมเดอร์นาให้แก่กลุ่มองค์กรนิติบุคคล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงสถานพยาบาล ตลอดจนกลุ่มเปราะบางทางสังคม ที่เคยได้รับการจัดสรรวัคซีนชิโนฟาร์มจากทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นกลุ่มแรกก่อนเนื่องจากประชาชนในกลุ่มนี้ ส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็ม ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเป็นต้นมา ซึ่งจะเปิดให้ยื่นจองขอรับการจัดสรรวัคซีนโมเดอร์นาในช่วงเดือนตุลาคม โดยมีราคาขายพร้อมประกันภัยคุ้มครอง ผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาในราคาเดียวกันทั่วประเทศต่อไป ทั้งนี้คาดว่าวัคซีนโมเดอร์นาล็อตแรกจะส่งมอบช่วงไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะทยอยส่งไปจนถึงไตรมาสที่ สาม ค่ะ ด้านเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กล่าวว่า วัคซีนโควิด สิบเก้า โมเดอร์นา มีประสิทธิผลในการป้องกันการติดเชื้อจากการทดลองทางคลินิกในระยะที่ สาม สูงถึง เก้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาการข้างเคียงอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ เช่นอาการปวดเล็กน้อยถึงปานกลาง การแพ้รุนแรงพบประมาณ สองจุดห้า ราย ต่อ หนึ่ง ล้านโดส หรือรายงานการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบของวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ พบได้น้อย อยู่ที่ สิบสอง รายต่อ หนึ่ง ล้านโดส ในประเทศสหรัฐอเมริกา และส่วนมากรักษาได้ค่ะนอกจากนี้ผลการศึกษาเบื้องต้นของการใช้วัคซีนโควิดโมเดอร์นาเป็นเข็มกระตุ้นในปริมาณขนาด ห้าสิบ ไมโครกรัม ต่อสายพันธุ์เบต้า แกมมา และเดลต้า พบว่าสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ถึง สามสิบสอง เท่า สี่สิบสามจุดหก เท่า และ สี่สิบสองจุดสาม เท่าค่ะ